Hi guys, good morning everyone. I'm Joy speaking. Today 23 and August 2024. The time is 11 o'clock and 19 minutes, and the weather in Thailand have got 25 Celsius degree, and today's Friday. So now I have to make order sent to my friend. So let's working with me. Let's start with back. So he ordered last bag for 3 and locker room 3 and <clears throat> lat rest. So he want lat rest. Last red is 2. Okay. And Tom red 1 and last yellow of 2 and last one is last go, right? This one. So the main thing is very important how to do QC before I send the perfume to my friends. Why I have to do the QC? Because when the product is from overseas and when we open the new one, so very important, when you open the new one, you have to do QC first. For example, in this one, when I open the new pack, so I can see the yellow mark here. Look. So that means this button is leaking. You cannot sell, it's broken. นี่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเปิดแพ็คใหม่เราทำการตรวจ QC นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับมันมีรอยสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือนะครับมันเสียนะครับ ถ้าเรา ไม่ทำการตรวจ QC นะครับ เรามาขวดเดียวอย่างเงี้ยเราจะดูไม่ออกเห็นไหม นี่นะครับ เราจะแยกไม่ได้ว่ามันเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อส่วนมากนะครับ คนที่จะไปเจอ น้ำหอมนะครับ นี่นะครับ น้ำหอมนะครับ เป็นของเก่าหมดอายุนะครับ เพราะว่าคนขายนะเขารู้อยู่แล้วนะครับ ไม่งั้นนะเขามาขายถูกหรอกครับ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณซื้อขวด 300อ่ะนะครับ ลองเช็คเว็บไซต์ที่อเมริกาดูนะครับ เขาขายกันอยู่ที่ขวด 10 เหรียญ 15 เหรียญก็ 15 เหรียญก็อยู่ที่ 450 บาท แล้วเมืองไทยจะขายได้ไง 300 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ตรวจ QC ดูนะครับ ถ้าเรามาเทียบกัน 2 ขวดนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันแตกต่างกัน เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหม ด้านขวามือของผมเนี่ยคือมันเสียนะครับ เสียก็คือไม่ดีนะครับ ตัวน้ำหอมนะครับจะไม่มีคำว่านะครับ ไม่มีคำว่า ตำหนินะครับ คือเวลามันเสียก็คือกลิ่นมันออกไปหมดแล้ว เหลือแต่ น้ำยาในขวดนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือการตรวจ QC เบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการตรวจน้ำยาในขวดนะครับ อันไหนที่มันต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ เราก็จะไม่ขายนะครับ เพราะว่ามัน หลังจาก เราตรวจไม่ผ่าน QC คือมันจะใช้ได้ไม่นานนะครับ เท่ากับสินค้าที่ได้มาตรฐานนะครับ ขอบคุณมากครับ